ลมมันแรงอะเนาะ เกินไม่กี่ชั่วโมงเองนะคะ ชั่วโมงกว่าๆสองชั่วโมงเนี่ยเดินได้แล้ว มาผิงไฟเหรอ อุ้ยดูหน้าตา <laughs> สวยมากๆเลยค่ะ ท้องฟ้าสุดยอดเลย ซอฟเอ้ยก็ทักทายกัน วิถี ชาวไร่ ฟาร์มวัวออสเตรเลียนะคะทุกคน กลับมาบ้านทีไรนะ ก็มาก่อก่อไฟให้วัวผิงแบบนี้ค่ะ เพราะว่าเป็นช่วงหน้าหนาวเนาะหน้าหนาวพอดีเลย ดูไอ้ตัวเล็กนี่ โอ้ยแต่ก็เดินดิ่งดิ่งมาเลยอ่ะ คงจะหนาว เสื้อใส่ทำงานกับเสื้อใส่เข้าเมือง ก็น่าจะคนละตัวนะทุกคน อืม โอ้ มีแองกัสมาตัวหนึ่งด้วยอ่ะ <laughs> ตะวันสวยๆนะคะ ก็เพราะว่าเขากำลัง ก่อไฟ ช่วงหน้าหนาวกันนะคะ ดูนะคะ อันเนี้ย ไม่ใช่ควัน เออไม่ใช่หมอกนะคะ เป็นควันทั้งนั้นเลยค่ะ เอาเอาเอาเดี๋ยวก็โดนวัวล็อก <laughs> แบลลี่ชอบมากวนน่ะ พ่อถึงได้ดุอ่ะ ชอบมากวนแม่ลูกอ่อน เขาเลยไม่ขังรวมซะเลย พอเขาจับแยกก็โกรธนะคะทำไมไม่อยู่กับสาวๆ <laughs> เออ ไม่อยู่กับสาวๆอ่ะ ดูเด ไม่สนใครทั้งนั้นละครับ เออ <laughs> เดินดิ่งดิ่งดิ่งเลย เฮ้ยร้องเสียงดังจัง เบลลี่ ทำไมไม่ดูแลลูกอะลูก เป็นไงสบายดีไหม โดนพ่อดุบ่อยไหมลูก อดทนนะ หนูงองแงอะ ฝนตกนะคะวันนี้ ตกเป็นสัปดาห์แล้วค่ะ หนาวไม่พอฝนตกอีกอ่ะ เออ นี่นางจะมาก่อไฟกองนี้นะคะ ให้วัว หนาวจริงๆ เก็บเก็บไม้ละ ก่อไฟให้วัวผิงค่ะ มันหนาวจริงๆเมื่อวานนี้วานก่อนนู่นนะคะ โอ้ย ลมแรงมาก บางวันนี่วัววิ่งกระเจิงเลยนะคะ มันมีลูกเห็บหล่นด้วยอะค่ะ ดูข่าวผู้ใหญ่บ้านน้ำดีด้วยนะคะ โดนฟ้าผ่าตอน อ่าฝนตกเนาะ โห น่าสงสารท่านมากเลย แกคงจะรีบอะเนาะ เอาให้เสร็จสักหน่อย เอาให้เสร็จสักหน่อยอะไรประมาณเนี้ยเนาะ แต่ปรากฏว่า โห ธรรมชาตินะโหดร้าย เขาผ่าลงมา ตอนนี้ฝนไม่ตก แต่พี่นั้นได้ยินเสียงฟ้าร้อง ไม่กล้าลงเลยค่ะ ทุกคนไม่กล้า ไม่กล้าลงจากรถนะคะ ปล่อยให้คุณผู้ชายคนผู้กล้าหาญนะคะ เขาไม่กลัว ก็พี่ธนัทก็จะนั่งรออยู่ในรถนี่แหละ ไม่ลง <laughs> อันนี้จะว่าขี้เกียจก็ได้นะ <laughs> อาอยู่ที่นี่อากาศเปลี่ยนง่ายง่ายนะคะ ตะกี้ฝนยังตกอย่างแรง แรงแรง <laughs> ฝนตกอย่างแรงมาก แน่อยากผิงไฟละสิ เดินเข้ามาใกล้มาแล้วมา หนาวไหมลูก เมื่อวานนี้เห็นวิ่งก้นโด่งเลย หนีลูกเห็บหรือว่าหนีฝนนะคะ คงจะเจ็บ หรือเปล่า เราก็ไม่รู้เนาะ แต่เขาน่าจะตกใจอ่ะ เพราะโอ้โห ฝนมาแบบเป็นห่า บ้านเราเขาจะเรียกแบบห่าใหญ่นะคะ มาแบบฝนไล่ช้างนะคะ ทุกคน มาแรงมากเลยด้วยนะ พี่นั้นยังตกใจนึกว่าเสียงอะไรนะคะ เห็นวัววิ่งกันแตกตื่น ที่ไหนได้ ฝน แต่นาทีนั้น ไม่ได้ถือกล้องไงคะ ไม่ได้ถือโทรศัพท์ ก็วิ่งเข้าไปเอากล้อง แต่มันไม่ทันแล้วอะค่ะ มันเกิดขึ้นไวมาก นี่ ก็ไฟได้แล้ว ว้าว เฮ้ย สุดยอด สุดยอด คุณสามี แป๊บเดียวเองอะไวมากเลย เพราะว่าเขามีลมอะค่ะ นี่ขนาดอากาศชื้นนะเนี่ย หนาวหนาวหนาว อะไรจะมาแรงเท่าไฟไม่มีอีกแล้ว ลมกับไฟนี่โห สุดยอดจริงเลย ลมมันแรงอะเนาะ น่ากลัว
Not newborn, it's not newborn.
โอ้ newborn โอ้ยเนี่ย
Not this afterwards, eh?
แย่เขาเรียกอะไรบ้านเราเขาเรียกรกเนาะ โอ้ยเพิ่งเกิดด้วยอ่ะวัวออกลูกอ่ะทุกคน น้องมายืนอยู่ตัวเดียวนะคะ ยายเราก็นึกว่าอะไร เดี๋ยวต้องไปบอกพ่อแล้ว มาคลอดอยู่คนเดียวมาคลอดอยู่ตัวเดียว ก็แสดงว่าเขาก็รู้ว่าเขารู้นะว่าตรงนี้น่าจะปลอดภัย ไม่งั้นเดี๋ยวหมาป่าเข้ามา ดูนะคะทุกคน <laughs> ฮัลโหล เอา มากวนทำไม ก็คงจะว่างั้นนะเนาะ มาผิงไฟเหรอ อุ้ย ดูหน้าตา หนาวหนาวหนาว หัวน้อยหนาวนะคะทุกคน น้องหนาว น้องหนาว เนี่ย ทำไมไม่มายืนฝั่งนี้ล่ะลูก ฝั่งนั้นมันมีควันนะน่ะ มามามาตรงนี้มาลูกมา มาเร็ว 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 ไปไหนล่ะ <laughs> มาดมรถ <laughs> แม่พันธุ์ทั้งนั้นเลยนะคะ ลูกอ่อนทั้งนั้นด้วย นี่ก็ นี่ก็เพิ่งเกิดนะ ตัวเนี้ย อีกตัวหนึ่งนะคะ เนี่ย จิ้มลิ้มเชียว แล้วก็นู่นอีกฝั่ง นู่นอีกนะคะ ไหนอ่ะ มองไม่เห็น อยู่ไกลๆทางนี้ค่ะ แม่พันธุ์ตัวอ้วนทั้งนั้นเลย ไอ้ตัวนี้ น่าจะยังขาไม่แข็งนะ ยังเดินไม่เก่งนะคะ ตัวเนี้ย น้องระแวงแล้ว ส่วนตัวนี้ก็นี่แหละกำลังสบายเลย โอ้ย วิวสวยจริงๆเลยค่ะทุกคน เนี่ยค่ะ ฟาร์มวัวออสเตรเลียนะคะ สะใภ้ฟาร์มวัวค่ะ <laughs> สะใภ้ฟาร์มวัวก็มาเลี้ยงวัว นู่นอีกคอกหนึ่งนะ คอกนี้มีจิงโจ้เยอะ นู่น ตะกี้เห็นจิงโจ้เพียบเลยนะทุกคน โอ้ วิวสวยมากๆเลยค่ะ ท้องฟ้าสุดยอดเลย ท้องฟ้าสวยมากนะคะ ฟาร์มวัวออสเตรเลีย อันนี้เป็นหินนะคะ แบลลี่เขาอยู่ตัวเดียวเขาก็อยู่ได้นะ แต่บางทีก็บูลลี่ อุ้ยน้องลุกได้แล้ว อุ้ยแต่ว่าพยายามจะลุกอ่ะ เอ้ย
Just learning to stand up.
เย้ โอ้ย มองมองมองไม่ทำอะไรหรอกลูก ตัวผู้หรือตัวเมียเนาะนี่เนาะ อยากกินนมแล้วมั้งน่ะ แม่ให้กินนมก็ดีนะคะ บางตัวแม่ไม่ให้กินนมเนี่ย แบลลี่ก็แบบนี้เลยค่ะ ตัวเล็กๆแบบนี้แหละ แบลลี่อ่ะ โอ้ย เดินได้แล้ว นี่ฮะ เกิดยังไม่กี่เดือน ไม่ไม่กี่วัน ไม่กี่ชั่วโมง <laughs> เกิดยังไม่กี่ชั่วโมงเดินได้แล้วเห็นไหม เออ เกิดไม่กี่ชั่วโมงเองนะคะ ชั่วโมงกว่าๆสองชั่วโมงเนี่ยเดินได้แล้ว สุดยอดเลย ตัวเล็กๆเข้ามาทักทายนะตะโกนเรียกกันใหญ่เลยเนี่ย สองตัวเนี้ยก็คิดว่าว้าวมีเพื่อนเล่นแล้วดูเนี่ย เดินมาหาเดินมาหา เดินมาหาเจ้าตัวนี้นะคะที่คลอดใหม่เนี่ย เจ้าตัวนี้คลอดใหม่ ส่วนเพื่อนก็เดินมาหาค่ะ <laughs> ดูสิตัวน้อย เดินมาหาเพื่อน นั่นเห็นไหมเดินมาทักทายกันจริงๆด้วย อืม เดินมาหาน้องอุ้ย เออนั่น ทุกคนดูนั่น อืมมาดมน้อง โอ้ยน้องก็ซบเอ้ยก็ทักทายกัน เห็นไหมคะ โอ้ยสัตว์ลูก ดูแล take care กันนะรับขวัญกันนะเนาะ อ่าดูนั่นดูนั่น ดีจังเลยค่ะ ไหนล่ะอยู่ตรงนี้แหละเขา แบลลี่เอ้ยดูมอง ฮะ <laughs> อุ้ย ยังเหมือนหมาน้อยเหมือนเดิมแหละ ตอนเป็นนึกถึงตอนเป็นเด็กนะวิ่งไล่ชนเอาหัวซูนอยู่นั่นแหละ น่าจะอายุน้อยกว่าแบลลี่นะ คะ
Next, we start with a dye. This effect makes the felt on the hat look weathered and worn. I'm carefully painting within the lines of the bird's sketch, bringing life to the bird.
โอ้ควันออกปาก
We leave it overnight and let it dry before we begin the stitching process.
เลยน้องหนาว
This is when it gets tedious.
ค่ะ แฟนพี่นัทเขาไม่ค่อยสบายนะคะทุกคน แขนไม่ค่อยดี แต่ก็ทำงาน